สวัสดีครับ ผมทิงนะครับ Tempo by tingper นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการรัวนะฮะ นะครับจำไว้เลยนะครับว่าการรัวบนโลกใบนี้มีอยู่เพียงเพียงแค่ สาม แบบเท่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยคือ single stroke roll นะครับ อย่างที่ สอง นะครับ double stroke roll หรือว่า open roll ก็ได้นะครับ อย่างที่ สาม นะครับคือ buzz roll ครับ ส่วนวันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องเดียวก่อนนะครับผมก็คือ single stroke roll ครับ โอเคครับ นี่ก็คือ single stroke roll นะครับ คือการรัวขวาซ้ายขวาซ้ายสลับกันไปนะครับ ส่วนวิธีเอาไปใช้นั้นเยอะมากๆเลย เราสามารถเอาไปใส่ในจังหวะก็ได้นะครับ หรือเป็นลูกส่งก็ได้ ผมจะโชว์ให้ดูก่อนว่าถ้าจังหวะอ่ะสมมุติว่าผมจะเล่นจังหวะ สิบหก บีทนะครับ มันก็ต้องใช้ single stroke roll เหมือนกันนะครับ อ้าว นะฮะนี่คือการไปใช้เป็นจังหวะนะครับ อย่างที่ สอง คือการไปใช้เป็นลูกส่งครับ เราสามารถ นะครับ สามารถทำได้หลายวิธีเลยนะครับผมอ่ะลองดูครับ ฮะเห็นถึงข้อดีของ Single Stroke Roll หรือยังครับผม วิธีการฝึกนั้นนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ต้องใช้ข้อมือ ใช้แขนใช้นิ้วนะครับ สาม อย่างนี้ต้องประสานกันนะครับผม แต่โดยมากแล้วใน Single Stroke Roll นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ ข้อมือและนิ้วนะครับผม ผมถือว่า Single Stroke Roll นั้นยากที่สุดในการรัวแบบ สาม แบบนะครับ อดใจรออีกนิดเดียวครับ แล้วมาพบกับคลิปหน้าครับ Double Stroke Roll และก็ Buzz Roll ครับผม สวัสดีครับ